รีจ๋า ดังกว่านี้อีกค่ะแม่แม่เพชร ยังยัง เพชรบุรีจ๋า โอ้โห เสียงปรบมือให้สอนสุพรรณโชว์หน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอบคุณจ้า โอ้โห วันนี้ รู้สึกดีใจมากนะคะที่มีโอกาสได้มา เพชรบุรีนะคะที่มีโอกาสได้มาเพชรบุรี เสียงในเอียร์นิดนึงนะคะพี่ๆขอบคุณค่ะ ค่ะ มีปัญหาขัดข้องนิดหน่อยนะคะขอโทษด้วยนะคะ รับรางวัลก่อนดีกว่านะคะขอบคุณ เอา ขอบคุณค่ะ ไปโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี จากชุมพร โอ้โหแล้วเดินทางมาจากชุมพรมานี่เลยเหรอคะ โหแม่มาตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่กี่โมงคะ หกโมงเช้าหมายถึงเดินทางออกมาจากโอ้โห ทำไมถึงทำไมถึงรีบมาเพชรบุรีล่ะเดี๋ยวหนูก็ไป เดี๋ยวหนูก็ไป ไปเล่นที่ชุมพรไงจ๊ะ <laughs> เมื่อไหร่ อ๋อ เร็วๆนี้เร็วๆนี้นะคะมีแน่นอนหนูอยากไปเหมือนกันชุมพรไม่เคยไปเลยประจวบมันก็มีชุมพรก็มีนะคะแม่ๆไม่ต้องรีบมาไม่ต้องรีบคิดถึงกันมากนะคะ อะไรนะคะประจวบรอหนูว่านะแม่แม่พ่อพ่อขาประจวบติ๊บหนักแน่เลย <laughs> แซวแซวขอบคุณค่ะ ดูจากหน้าคุณพ่อแล้วน่าจะแบบสายเปย์นะคะ โอ้ยขอบคุณค่ะ แต่หนูขออนุญาตคุยค่ะ ทำไมคะ แม่บอกว่ากลางคืนเนี่ยไม่ต้องหลับต้องนอนแล้ว เพราะว่าดูทั้งคืนเลย น่ารักเกิน ขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ สุราษฎร์โอ้โหทำไมมากันไกลจังคะ ไกลมากขอบคุณมากๆนะคะ มามามาหาต้นข้าวที่คอนเสิร์ตแล้วได้อะไรคะแม่
ฮะ
มาหาต้นข้าวที่คอนเสิร์ตแล้วได้อะไรคะแม่
ได้รักน้อง
ขอบคุณมากๆนะคะหนูแกล้งถามเฉยๆขอบคุณค่ะ หนูอยากให้มาชมหนูกันเยอะๆ